วันนี้สถานการณ์บ้านเมือง ทักษิณกำลังกระชับอำนาจนี่คือการฟื้นคืนระบอบทักษิณที่เลวร้ายที่สุดที่ผ่านมาของการเมืองไทย สงกรานต์ที่ผ่านมาไม่มีรัฐมนตรีคนไหน ไปอวยพรขอพรจากเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรี มีแต่คนไปขอพรจากนักโทษชายชื่อทักษิณชินวัตรแม้แต่ตัวเศรษฐาเองก็ยังไปขอพร วันนี้ที่ปรับครม.ที่ต้องเปลี่ยนคณะ รัฐมนตรีเอาคนโน้นคนนี้เข้า เพื่อทำให้เห็นว่าทักษิณชินวัตรมีอำนาจแท้จริงในบ้านเมืองนี้ ทักษิณพูดก่อนหน้านี้ที่เชียงใหม่บอก ยิ่งลักษณ์จะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ยิ่งลักษณ์มาตอนไหนก็ได้ และปีหน้าสงกรานต์ปีหน้ายังไงยิ่งลักษณ์ก็มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่เชียงใหม่กับพี่น้อง เราก็ไม่ได้ไล่ยิ่งลักษณ์หนีออกไปเราก็ไม่ได้ห้ามให้ยิ่งลักษณ์กลับเข้ามา ยิ่งลักษณ์กลับเข้ามาก็ต้องติดคุกเหมือนคนเดิมถ้าจะมาใช้ทักษิณโมเดลใช้รูปแบบเดิมๆใช้บอกว่าทักษิณมาแล้ว ไม่ได้ต้องติดคุกยิ่งลักษณ์มาก็ไม่ต้องติดคุก ให้รีบกลับมาภายในพรุ่งนี้เลยแล้วพี่น้องจะเต็มท้องถนน สิ่งที่พี่น้องปักอยู่ที่นี่คือหมุดแห่งความยุติธรรมใครย้ายหมุดหรือทำลายหมุดยุติธรรมคนนั้นต้องรับผิดชอบ วันนี้ทักษิณกำลังท้าทายอำนาจของพี่น้องประชาชนก็คิดว่าไม่มีใครสามารถจัดการอะไรเขาได้ไม่มีใครทำอะไรทักษิณชินวัตรได้ไม่สามารถคานอำนาจทักษิณได้ที่อยู่ที่นี่แค่ทัพหน้า ไม่ใช่ทัพหลวง เพราะทัพหลวงคือพี่น้องประชาชนที่รอคืนความเป็นธรรมให้กระบวนการยุติธรรมยังไงทัพหลวงก็ต้องออก ทักษิณชินวัตรใช้ทุกเงื่อนไขที่ตัวเองเริ่มจะสร้างระบอบทักษิณ2ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งด้วยการสั่งใครก็ได้จะให้ใครมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้จะสั่งย้ายใครก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม รอบนี้หลายคนอาจจะคิดว่า คุณทวีสอดส่องอาจจะถูกย้าย แต่ไม่ใช่ย้ายเพื่อทำโทษ แต่เป็นการย้ายเพื่อตอบแทนที่ช่วยทักษิณชินวัตรมาเป็นอย่างดี สิ่งที่ต้องพูดคุย สิ่งที่ต้องต่อรองกลายเป็นว่าไม่ต่อรองกับเศรษฐาทวีสินต่อรองกับทักษิณชินวัตรที่ผ่านมาเขาโกงแต่รอบนี้โกงแล้วไม่ติดคุกโกงแม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรมด้วยมันเลวร้ายคูณสอง รอบหน้าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเข้มข้นเดี๋ยวจะพาให้เข้มข้นขึ้น มันต้องติดตามในสิ่งที่เราไปยื่นหนังสือไว้มันมีหลายประเด็นมากที่ มีการพูดคุยกัน ไอ้ที่เราที่บอกว่าที่พูดบอกว่า จะตรวจสอบการทำงานของปปช.ถ้าปปช.ไม่ทำงานหรือทำงานผิดพลาดหรือล่าช้าจะล่ารายชื่อกัน20,000 รายชื่อยื่นประธานรัฐสภาให้ประธานรัฐสภาเอาไปให้ประธานศาลฎีกาตั้งองค์คณะขึ้นมาตรวจสอบการทำงานปปช.ทุกช่องทาง วันนี้รัฐบาลกำลังเดินเข้าสู่จุดเสื่อม ในอำนาจ เพราะว่าคุณไม่ได้เคารพ สังคมไทยไม่ได้เคารพประเทศไทยไม่ได้เคารพกระบวนการยุติธรรมไทยคุณเคารพแค่ทักษิณชินวัตรคุณเคารพแค่ตระกูลชินวัตรที่ไม่ใช่ทักษิณก็เป็นยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ยิ่งลักษณ์ก็เป็นแพทองธาร ประเทศไทยไม่ใช่ชินวัตร ประเทศไทยไม่ใช่ชินวัตรมันยังมีอำนาจอื่นมีพี่น้องประชาชนอื่น วันนี้รัฐบาลกำลังเดินเข้าสู่ความเสื่อม แล้ววันนี้ทักษิณก็ท้าทายสังคมไทยเหลือเกิน คิดว่าสังคมไทยไม่สามารถไม่มีใครจัดการเขาได้แต่อย่าชะล่าใจพลังของพี่น้องประชาชน ปี 48 ก็จำนวนคนเริ่มจากเท่านี้ใช่ไหม 48 49 ที่ทักษิณหนีออกนอกประเทศก็เริ่มจากสิ่งที่คุณท้าทายอำนาจของพี่น้องประชาชนนี่แหละ และรอบนี้ไม่ชนะไม่เลิกเหมือนกัน ดูซิใครจะทนได้มากกว่ากันใช่ไม่ใช่ รอบหน้าจะ เดินสู่กระบวนการตามเช็คบิลข้าราชการที่ช่วยทักษิณชินวัตรรอบนี้ต้องการพลังของพี่น้องออกมาร่วมกัน มาเช้าตอนเย็นไม่ต้องฟังปราศัยก็ได้กลับบ้านไปก็ได้ แต่ช่วงปฏิบัติการ ช่วงดาวกระจายช่วงเดินสายขอพลังเสียสละของพี่น้องออกมาร่วมกันให้เยอะๆชลบุรีก็เต็มออกระยองก็เต็มออกราชบุรีก็เต็มออกรอบหน้าคือการตามเช็คบิลข้าราชการที่ช่วยทักษิณชินวัตร